ตังทอนอะไรตังทอนลองแกะลองดูดิ
ตังทอนรถสีดำสวยไหม
รถสีตาหน่อย
แล้วสีขาวสวยไหม
ขอหน่อย
แล้วสีแดงอ่ะ สีแดงล่ะ
เอ๊ะเจ๊เนี่ยสวย
แล้วสีม่วงอ่ะ สีม่วงสวยไหม
เลย
ม่วงไม่สวย สีส้มอ่ะ
เลย
ฮะ
เลย
สวย
เลย
แล้วสีเขียวอ่ะ
จะมาบี
สีเขียวจำบี
หิวมาบี
โอ้โหแล้วสีฟ้า
แค่บ้านเลย
สวยอ๋อ
ลองเป่าก่อน
แล้วทำไมรถสีแดงถึงไม่สวยอ่ะ
โอ้สีแม่สวยหนึ่งกัน
สวยเหมือนกัน อ๋อแล้วสีแดงกับสีขาวไหนสวยกว่ากัน
สีแดงสวยสีตาสวย
แล้วสีขาวอ่ะ
ผมกอดถึง
สีขาวก็สวยเอ้า สวยทุกสีเลยเหรอ
โอ้สีเลย
อืม